มีชายคนหนึ่ง มีอาชีพเป็นคนเลี้ยงวัว อาศัยอยู่ในไร่กลางป่าลึก และในทุกๆวัน เขาจะพาฝูงวัวที่เลี้ยงไว้ ไปหลบแสงแดดในเวลาเที่ยง ที่ใต้ต้นมะพร้าวใหญ่ วันหนึ่งต้นมะพร้าวพูดกับเขาว่า ถ้าเจ้าเทน้ำนมลดใส่รากของข้าทุกวัน ข้าจะให้พรแก่เจ้า เมื่อชายหนุ่มได้ยินดังนั้น เขาก็ได้นำน้ำนมมาเทที่โคนต้นมะพร้าวทุกวัน เขาทำแบบนี้ต่อเนื่องอยู่เป็นเวลาหลายวัน ในวันหนึ่งเขาก็เห็นว่าบริเวณตรงพื้นดินใต้ต้นมะพร้าวมีรอยแยกเกิดขึ้น ชายหนุ่มคิดว่ารากของต้นมะพร้าวกำลังทำให้ดินแยกออกจากกัน แต่ความจริงแล้วมีงูตัวหนึ่งโดนกักขังอยู่ตรงรอยแยกนั้น และเมื่องูได้ดื่มน้ำนม งูก็มีลำตัวใหญ่โตขึ้น จึงเป็นเหตุทำให้ดินตรงนั้นแยกออกจากกัน และในวันหนึ่งงูก็เลื้อยขึ้นมาจากรอยแยก ตรงที่มันฝังตัวอยู่ เมื่อชายหนุ่มเห็นงูโผล่มา เขาก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และแน่ใจว่างูต้องจับเขากินเป็นอาหารอย่างแน่นอน แต่งูกลับบอกกับเขาว่า อย่ากลัวข้าไปเลย ข้านั้นถูกกักขังอยู่ภายใต้พื้นดินมาเป็นเวลานานแล้ว เมื่อข้ากินนมที่ท่านนำมาเทไว้ มันทำให้ข้ามีพลัง และมีขนาดลำตัวที่ใหญ่ขึ้น ทำให้ข้าสามารถที่จะขึ้นมาจากดินได้อีกครั้ง ข้าต้องการที่จะตอบแทนบุญคุณของท่าน ด้วยการให้พรแก่ท่าน แล้วงูจึงเรียกชายหนุ่มให้เข้าไปใกล้ๆ ใช้หางของมันรวบผมของชายหนุ่มไว้ ก้มหัวลงมาหายใจรดลงไปบนศีรษะของชายหนุ่ม เมื่องูทำเช่นนั้น ผมของชายหนุ่มก็กลายเป็นสีทองในทันที ส่องแสงเป็นประกายแวววาว เหมือนกับทองคำ งูได้บอกกับชายหนุ่มว่า เส้นผมสีทองของท่านจะทำให้ท่านได้ภรรยา และทุกอย่างที่ท่านพูดจะเป็นจริงตามที่พูด ชายหนุ่มจึงถามว่า สิ่งที่ท่านบอกมันคืออย่างไรหรือ งูตอบว่า ถ้าท่านพูดว่าคนจะตาย คนคนนั้นก็จะตาย และถ้าท่านพูดว่าเขาจะมีชีวิตขึ้นมา เขาก็จะมีชีวิตขึ้นมา แต่ท่านห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด แม้แต่กับภรรยาของท่าน เมื่อท่านแต่งงาน ถ้าท่านบอกใครเกี่ยวกับความลับนี้ พลังที่ท่านมีก็จะหายไป การต่อมาขณะที่ชายหนุ่มกำลังอาบน้ำอยู่ในลำธาร และในขณะที่อาบน้ำมีผมเส้นหนึ่งร่วงลงมา ชายหนุ่มได้นำเอาใบไม้มาห่อผมเส้นนั้นไว้ แล้วปล่อยให้ลอยไปตามกระแสน้ำ ซึ่งจะไหลลงไปที่แม่น้ำ ที่แม่น้ำได้มีเจ้าหญิงที่กำลังอาบน้ำอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ กับบริวารของเธอ พวกเธอเห็นว่ามีถุงใบไม้ลอยมา จึงพยายามจะเก็บมัน แต่ถุงใบไม้นั้นมันกลับลอยตรงไปหาเจ้าหญิง แต่เพียงผู้เดียว เธอจึงเก็บมันขึ้นมาจากน้ำและเปิดดู ทำให้พบกับเส้นผมของชายหนุ่มที่อยู่ข้างในใบไม้นั้น มันส่องประกายแวววาวเหมือนกับทองคำ และเมื่อเธอวัดความยาวของเส้นผมนั้น มีความยาวถึง 12 วา เจ้าหญิงจึงนำผ้ามาม้วนเส้นผมนั้นเก็บไว้ แล้วกลับไปที่วัง เมื่อกลับถึงวัง เธอก็เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ไม่กิน ไม่ดื่ม ไม่พูดอะไรกับใครเลย มารดาของเจ้าหญิงได้ส่งเพื่อนสองคนของเจ้าหญิง เข้าไปสอบถามว่ามีอะไรเกิดขึ้น ทำไมเจ้าหญิงถึงเป็นเช่นนี้ และในที่สุดเจ้าหญิงก็บอกกับเพื่อนของเธอว่า เธอจะไม่ยอมออกจากห้องไปไหนทางนั้น และจะไม่แตะต้องอาหารอะไรเลย จนกว่าเธอจะพบกับเจ้าของเส้นผมสีทองเส้นนั้น เมื่อบิดาและมารดาของเจ้าหญิงได้รู้เช่นนั้น พวกเขาจึงไปหาบุตรสาว และบอกเธอว่า พวกเขาจะส่งทหารติดตาม ไปตามหาเจ้าของเส้นผมสีทอง ภายในวันนี้เลย ทันทีที่รู้ว่าบิดามารดาของตน จะส่งทหารติดตามไปตามหาเจ้าของเส้นผมสีทอง เจ้าหญิงก็พอใจเป็นอย่างมาก เธอลุกขึ้นแล้วเดินออกจากห้องมากินอาหารทันที พระราชาได้สั่งทหารติดตามที่ไปตามหาเจ้าของเส้นผมสีทอง ให้พวกทหารติดตามเดินไปตามริมฝั่งแม่น้ำ เข้าไปในหมู่บ้านทุกแห่งที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ และสอบถามชาวบ้านทุกคนที่พบ เพื่อหาร่องรอยของเจ้าของเส้นผมสีทองเส้นนั้น ทหารติดตามจึงออกเดินทาง ไปตามริมฝั่งทั้งสองของแม่น้ำ และเดินขึ้นไปเรื่อยๆจนไปถึงต้นทางของแม่น้ำ แต่การค้นหาก็ไร้ผล พวกทหารติดตามกลับมาที่วัง โดยไม่ได้รับข่าวคราวอะไรเลย เมื่อเจ้าหญิงทราบว่าไม่เจอกับเจ้าของเส้นผมสีทอง เจ้าหญิงก็บอกว่าเธอจะผูกคอตาย ถ้าหาเจ้าของเส้นผมสีทองไม่เจอ อีกาและนกแก้วแสนรู้ ซึ่งถูกล่ามโซ่ไว้กับคอนกล่าวว่า พวกท่านจะไม่มีทางหา เจ้าของเส้นผมสีทองได้เลย พวกเราคิดว่าเขาคงจะอาศัย อยู่ในป่าลึกอย่างแน่นอน เพราะหากว่าเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน หรือแถวริมฝั่งแม่น้ำ ทหารติดตามของพระองค์คงพบเขาแล้ว ถ้าเป็นอย่างที่พวกเราคิด ก็มีแต่เราสองตัวเท่านั้น ที่จะสามารถบินไปหา และนำเขามาพบกับเจ้าหญิงได้ พระองค์ได้โปรดปลดโซ่ตรวนของเราออกเสีย แล้วเราทั้งสองจะบินไปตามหาชายผู้นั้นมาให้กับเจ้าหญิงเอง พระราชาจึงรับสั่งให้ปลดเครื่องผูกออก และจัดอาหารอย่างดีให้กิน ก่อนที่จะเริ่มออกเดินทาง อีกากับนกแก้วบินออกจากวัง และบินไปเรื่อยๆตามแม่น้ำ หลังจากบินค้นหาอยู่นาน พวกมันก็พบกับชายหนุ่มที่อยู่ในป่า กำลังนั่งพักหลบแดดอยู่กับฝูงวัวของเขา ที่ใต้ต้นมะพร้าวใหญ่ พวกมันจึงบินลงมาเกาะอยู่บนต้นมะพร้าว และปรึกษากันว่าจะนำชายหนุ่มไปที่วังเพื่อเจอกับเจ้าหญิงได้อย่างไร นกแก้วบอกว่ามันกลัวที่จะเข้าใกล้ฝูงงัว และเสนอว่าให้อีกาบินลงไปข้างล่าง คาบเอาขุยที่อยู่ในมือของชายหนุ่มมา มันจะรออยู่บนต้นไม้ อีกาบินไปเกาะที่งัวตัวหนึ่ง และก็บินไปที่อีกตัวหนึ่ง มันเข้าใกล้ชายหนุ่ม มันรีบบินไปคาบขุยเอาไว้ ด้วยจะงอยปากของมัน และรีบบินหนีออกไปทันที เมื่อชายหนุ่มเห็นก็รีบวิ่งตามอีกาไป เพื่อจะเอาขุยของเขาคืน อีกาหลอกล่อชายหนุ่ม ด้วยการบินจากต้นไม้ต้นหนึ่ง ไปยังอีกต้นหนึ่ง ชายหนุ่มก็ติดตามอีกาไปต่อเรื่อยๆ เมื่ออีกาเหนื่อย นกแก้วก็จะรับช่วงต่อ โดยเอาขุยจากอีกามาคาบไว้ แล้วบินหลอกล่อชายหนุ่มต่อ พวกมันหลอกล่อชายหนุ่มไปที่วัง เมื่อมาถึงวัง พวกมันบินไปที่ห้องของเจ้าหญิง และมอบขุยลำนั้นไว้ในพระหัตถ์ของเธอ โดยมีชายหนุ่มวิ่งตามพวกมันเข้าไป จนเข้ามาอยู่ในห้องของเจ้าหญิง และประตูก็ปิดลง ชายหนุ่มขอให้เจ้าหญิงคืนขุยลำนั้นให้เขาด้วย เจ้าหญิงบอกว่าเธอจะคืนให้เขา หากเขาสัญญาว่าจะแต่งงานกับเธอ ชายหนุ่มถามว่าเขาจะแต่งงานกับเธอได้อย่างไร พวกเราไม่เคยได้มั่นหมายกันไว้เลย แต่เจ้าหญิงตรัสว่า เรานั้นเป็นคู่หมั้นกันมานานแล้ว จำได้ไหมว่าวันหนึ่งท่านได้นำเส้นผมห่อด้วยใบไม้ แล้วปล่อยให้ไหลไปตามกระแสน้ำ ฉันเป็นคนเก็บเส้นผมนั้นได้ และเส้นผมนั้นก็เป็นสินสอดในพิธีหมั้นของเรา ชายหนุ่มนึกขึ้นได้ว่างูเคยบอกกับเขาว่า เส้นผมของเขาจะทำให้เขาได้ภรรยา เขาจึงขอดูเส้นผมที่เจ้าหญิงได้มา เธอจึงนำออกมาให้เขาดู ปรากฏว่าเส้นผมมีความยาวและเป็นสีทอง เหมือนเส้นผมของเขา จากนั้นเขาก็พูดว่า เราเป็นของกันและกัน เจ้าหญิงก็สั่งให้เปิดประตู และนำชายหนุ่มไปหาบิดาและมารดาของเธอ บอกพวกเขาว่า ความปรารถนาในใจของเธอเป็นจริงแล้ว และถ้าพวกเขาไม่อนุญาตให้มีงานแต่งงานเกิดขึ้นในพระราชวัง เธอจะหนีไปพร้อมกับชายหนุ่มผู้นี้ จึงมีการกำหนดวันสำหรับงานแต่งงาน มีการออกหนังสือเชิญไปยังเมืองต่างๆ และงานแต่งงานก็ถูกจัดขึ้นอย่างถูกต้องและยิ่งใหญ่ เมื่องานแต่งงานเสร็จสิ้นลง ชายหนุ่มก็อาศัยอยู่กับภรรยาของเขา จนลืมฝูงงัวที่เลี้ยงไว้ และทิ้งไว้โดยไม่มีใครดูแล แล้วหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็คิดถึงพวกมัน และบอกกับภรรยาของเขาว่า เขาต้องกลับไปหาฝูงงัวของเขา ไม่ว่าเธอจะไปกับเขาหรือไม่ก็ตาม เธอบอกว่าจะบอกลาบิดามารดาไปกับเขา เมื่อพระราชารู้ก็ได้จัดงานเลี้ยงอำลาให้แก่พวกเขา และพระราชาได้มอบอาณาจักรครึ่งหนึ่งให้แก่ชายหนุ่ม ทั้งมอบส่วนแบ่งช้างม้าและฝูงสัตว์ให้แก่เขา พร้อมบอกกับชายหนุ่มว่า พวกเขามีอิสระที่จะทำตามใจชอบ สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ตามที่พวกเขาต้องการ พวกเขาจะอยู่ที่นี่ หรือจะไปอยู่ที่บ้านในป่าของชายหนุ่มเองก็ได้ ชายหนุ่มคิดแล้วบอกว่า เขาจะอยู่กับพ่อตาของเขาที่อาณาจักรนี้ แต่ยังไงก็ตามเขาต้องไปดูฝูงงัว ที่เขาปล่อยไว้โดยไม่มีใครดูแล แล้วนำมันมาเลี้ยงที่นี่ด้วย ดังนั้นในวันรุ่งขึ้น ชายหนุ่มและภรรยา จึงออกเดินทางไปบ้านที่อยู่ในป่าของเขา และเมื่อพวกเขาไปถึง ก็พบว่างัวทุกตัวที่เขาได้เลี้ยงไว้ ตายลงไปหมดแล้ว ด้วยเหตุนี้ชายหนุ่มจึงเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และเริ่มร้องไห้ แต่แล้วสักพักเขาก็จำคำพูดที่งูได้บอกไว้ว่า เขาสามารถที่จะชุบชีวิต คนตายให้ฟื้นขึ้นมาได้ และเขาตั้งใจที่จะลองทำมัน ดังนั้นเขาจึงบอกกับภรรยาของเขาว่า เขามีรากไม้ที่ใช้เป็นยาชุบชีวิต ให้งัวของเขาฟื้นจากความตายได้ โดยจ่อรากไม้ไว้ที่จมูกของมัน เมื่อเขาทำเช่นนั้น เขาก็พูดว่า จงมีชีวิตขึ้นมา เขาทำแบบนี้กับงัวไปทีละตัว งัวก็ทยอยฟื้นคืนชีวิตกลับมา จนครบทุกตัว เขาได้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่งูได้บอกกับเขานั้น มันเป็นเรื่องจริง ชายหนุ่มก็ส่งเสียงดังขอบคุณออกมาด้วยความยินดี แล้วได้นำน้ำนมใส่ลงในภาชนะใบใหญ่ นำไปเทลงที่ใต้ต้นมะพร้าวใหญ่จนหมด วันรุ่งขึ้นเขารวบรวมงัวที่มีทั้งหมด และต้อนฝูงงัวนั้นกลับไปยังอาณาจักรที่พ่อตาของเขาได้แบ่งให้ ที่นั่นชายหนุ่มและภรรยาของเขา ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลายปีหลังจากที่ย้ายมาอาศัยอยู่ที่นี่ ชายหนุ่มนึกถึงงูตัวนั้น ซึ่งเป็นผู้ทำให้เขามีชีวิตที่ดีและสุขสบายแบบนี้ แต่เขารีบออกมาจากที่ทุ่งหญ้านั้น โดยที่ไม่ได้ไปร่ำลางูตัวนั้นเลย เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาจึงออกเดินทาง ไปที่นั่นอีกครั้ง เพื่อไปดูว่างูยังอยู่หรือไม่ แต่ก็ไม่พบกับสิ่งใดเลย เขาจึงถามกับต้นมะพร้าวใหญ่ แต่ไม่พบคำตอบใดๆ เขาจึงต้องเดินทางกลับบ้านด้วยความผิดหวัง